สวัสดีค่ะ พิณน้อย พิณร้อยเอ็ดโดยครูพงษ์ค่ะ ค่ะจากฟังรีวิวเสียงพิณไฟฟ้าไม้พยุงลายไฟทั้งโตไปแล้วนะคะกะสิพามาเบิงสเปคพิณนะคะ ค่ะพิณตัวนี้ก็อย่างสวยเลยค่ะ เป็นงานน้ำมันนะคะ ค่ะเป็นพิณสามสายสิบห้าเฟสค่ะ เฟสก็เป็นเฟสจัมโบ้สองจุดเก้ามิลลิเมตรนะคะ เฮ็ดเฟสโค้ง แคชชิ่งต่ำเล่นง่ายนะคะบ่เจ็บมือค่ะ ส่วนแซดเดิ้ลเราก็เฮ็ดจากกระดูกแท้เด้อค่ะ ค่ะ ส่วนลูกบิดเราก็เป็นของฟอร์ติสคุณภาพสูงนะคะ เป็นลูกบิดสีทอง สามารถเก็บสายปลายสายได้ค่ะ ค่ะล็อกสายสะพายคุณภาพสูงค่ะ หัวพิณก็เป็นไม้พยุงคือกันนะคะ เป็นงานแกะสลักด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ค่ะ สลักชื่อค่ายพิณร้อยเอ็ดอย่างเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ส่วนข้อก็ใส่เหล็กกันคดกันแอ่น สามารถปรับได้สองทางนะคะ ค่ะ ข้อเราก็สิต่อแบบใส่กาวชนิดพิเศษนะคะ จากอเมริกาค่ะ ต่อข้ออย่างดี ใส่กาวอย่างดีนะคะ ค่ะ ส่วนวงจรไฟฟ้าของเราก็เป็นแบบหนึ่งเส้นหนึ่ง single coil หนึ่ง humbucker ของ Seymour Duncan นะคะ จาก Made in ยู เอส เอ นะคะ ยองสีทองคุณภาพสูง สลักชื่อค่าย สลักชื่อค่ายพิณร้อยเอ็ดเช่นกันค่ะ มีสอง volume นะคะ volume ระดับเสียง volume volume โทนเสียงนะคะ สวิตช์ สามทาง แล้วก็สวิตช์ตัดคอยค่ะ พิณตัวนี้สามารถเล่นได้ห้าโทนเสียงเลยค่ะ แจ็คหลอดกับคุณภาพสูงอย่างดีค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วเด้อค่ะ สำหรับการรีวิวสเปคพิณไฟฟ้าไม้พยุงลายไฟนะคะ ค่ะ พิณตัวนี้ก็อยู่ในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเด้อค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามได้ค่ะ